สวัสดีค่ะ สวัสดีแบ๊วทำคริปไปเรื่อยนะคะ วันนี้ก็ ไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะ วันนี้ก็มากับน้องนะพี่ๆนะ
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ยเราเนี่ยจะพาน้องเนี่ยไปตามหาไอ้โจรที่อยู่ในป่าวันนั้นเนี่ยที่มากับ พี่โยนะพี่ๆน่าจะใช่นะ น้องนะก็น่าจะรู้จักกับพี่โยเนาะ
รู้จักครับ
นั่นแหละเดี๋ยวเราจะลองไปตามหาว่าไอ้โจรตัวนั้นเนี่ยมันยังอยู่อีกไหม วันนี้เนี่ยถ้าเจอนะน่าจะได้ต่อยกับมันสักหมัดหนึ่งแหละพี่ๆเนาะเดี๋ยวเราไปกันเลย
ไปครับ
ก็แป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะบอกให้พี่ๆฟังนะที่หนูไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันเนี่ยเพราะว่าหนูมีภารกิจหลายอย่างเลยนะพี่ๆที่ไม่ได้เข้าป่ามาที่นี่ 6-7 วันนะพี่ๆเลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้พี่ๆดูเลยนะก็ต้องขอโทษขออภัย พี่ๆ FC ทุกท่านที่ไม่มีคลิป ทำคลิปให้ดูนะพี่ๆต้องขอโทษจริงๆนะคะโอเคพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ยเดี๋ยวหนูจะ เข้าไปตามหาไอ้โจรตัวนั้นกันเลย ก็ไม่รู้นะว่าจะเจอหรือเปล่าก็ฝากพี่ๆขอคนละ1ไลค์1แชร์ แล้วก็1ติดตามด้วยนะคะพี่ๆไป เดี๋ยวจะส่องกล้องหลังนะพี่ๆนะ เราจะเดินกันเลย ก็เดินตอนมืดนี้ ไม่รู้ว่าจะมองทางเห็นอีกไหมเนาะถ้าเกิดมันมืดกว่านี้นะ
ใช่พี่ ตอนนี้ก็มืดแล้วใกล้จะมืด
ใช่เนี่ยตอนนี้ก็เริ่มเย็นละ แต่ หนูก็มีคาถานะพี่ๆนะถ้าเกิดเข้าป่าเนี่ยมีคาถาป้องกันตัวนะ หนูไม่ค่อย ที่จะ กลัวพวกไอ้โจรนั้นเท่าไหร่ ยังดีที่พ่อทิ้ง มอบคาถาให้นะพี่ๆนะ ก็เลยมีคาถาป้องกันตัว
เราจะลงทางไหมเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า ทางเนี่ยก็รู้สึกว่าซับซ้อน เวลาเราแบบ เหยียบเถาวัลย์เนี่ยมันจะทำให้เราไม่รู้ตัวเนาะ
ใช่พี่
ว่าเราเหยียบไปแล้ว ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ๆว่าวันนั้นเนี่ยมากับพี่โยเนี่ยได้เหยียบเถาวัลย์หรือ ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ๆว่าวันนั้นเนี่ยมากับพี่โยเนี่ยเราได้ เดินไปเหยียบกับเถาวัลย์หรือเปล่านะ
โอ้ทางตันเลยนะ
ทางตันใช่ไหม วันนั้นเนี่ยก็ได้รู้จักกับอาจารย์อะไรนะลืมชื่อไปแล้วไม่ได้เข้าป่าหลายวันเลย อาจารย์โทนใช่ไหม
ใช่พี่อาจารย์โท
วันนั้นน่ะก็มาเจอกับอาจารย์โทน ท่านเนี่ยก็ มีผู้แบบเป็นผู้เนี่ยมีวิชาอาคมมากมายเลยนะพี่ๆอาจจะพูดติดๆขัดๆนะเพราะว่า เพิ่งไปทำภารกิจมาด้วยแล้วก็ เหนื่อยด้วยนะพี่ๆนะจากการเดินทางมานี่นะ โห
หินใหญ่มาก
หินก้อนนี้นี่ ใครเนี่ยนอนหลบฝนได้เลยนะ
ใช่มีอะไรมันนอนก็ไม่รู้นะ
มันมีรอยตัวอะไรมานอน
มีรอยตีนด้วยนั่นนะ
นั่นนะพี่ๆเห็นไหม ไอ้ตรงนั้นอะ มีอะไรลอยอะไรมานอนก็ไม่รู้นะ
มีอะไรมากินหน่อไม้ก็ไม่รู้พี่มาดูดิ นะ เหมือนเป็นสัตว์
ส่วนแล้วก็มีมดมาแบบมากินต่อนะพี่ๆ
ใช่พี่
เนี่ย
หน่อไม้ก็ขึ้นแล้วนะพี่นะ
ใช่มีพวกรอยตีนด้วยนะพี่ๆ เหมือนจะมีตัวอะไรแบบเดินมาไม่รู้นะว่าใช่พวกคนหรือเปล่านะแต่ที่รู้ๆเนี่ยก็เข้าป่ามาลึกพอสมควรนะ
ไม่ใช่หรอกพี่ผมว่า
เนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบว่า สัตว์เนี่ยเข้ามากินน้ำสมัยก่อนนะ อาจจะเป็นรูที่สัตว์เข้ามากินน้ำสมัยก่อนนะพี่ๆตรงนี้เนี่ย เนี่ยเจออีกอันหนึ่งละ ที่ตรงนี้นี่มันแบบ รู้สึกว่า
โบราณด้วย
โบราณมองมาแล้วแบบแปลกๆนะ เนาะ
น่ากลัว
ลองมองดูมันออกน่ากลัวนะแล้วก็มีต้นนิ้วด้วยนะพี่ๆนะ ถ้าใครแบบว่าทำไม่ดีหรือว่าอะไรนะถ้าเกิดตายไปนะ อาจจะได้ปีนต้นนี้ก็ได้นะพี่
พี่เห็นหน่อไม้ไหม
ๆใช่ หน่อไม้แบบผอมมากๆเลยนะพี่ๆก็ผอมตามต้นมันนะแบบนี้เนี่ยเขา เอาไปตัดทำเบ็ดได้นะพี่ๆเบ็ดตกปลานะ ก็ถ้าพี่ๆได้ยินเสียงรถจากบนเขาเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะอาจจะเป็น พวกที่แบบตามหาอะไรบางอย่างเนาะแล้วก็พวกที่ตัดไม้นะพี่ๆนะ
ถ้ามันจะมีเสียงอะไรมันไกลมากเลยนะพี่นะ
ใช่มันไกลมากๆเลยนะ เฮ้ยเสียงสัตว์อะไรมืดแล้วด้วย
นก
นี่พี่ๆต้นนี้กินได้นะ
ใช่พี่เห็นคนแก่ชอบกินกัน
ใช่กินได้นะพี่ๆนะ เนี่ยมันจะมีน้ำเมือกๆกินได้นะคะ หอมนะหนูก็ชอบกินผักนี้เหมือนกัน เนี่ยเอาไปตำใส่กับพวกพริกไทยนะ
พี่เอากล้าไหม
อร่อยมากๆไม่ต้องหรอกเดี๋ยว อาจมีใครเข้ามาในป่านี้อาจได้นอนในป่าเขาก็อาจไปทำอาหารก็ได้
อ๋อ
ใช่
โอเค
เนี่ยพวกเนี้ย เดวิด
พี่ไปทางนั้น มันดูจะมันน่าจะรกนะ
แบบนะ ทางนี้เนี่ย มันก็ เหมือนมีทางอยู่นะ
ไม่มีนะพี่ดู
เนี่ยเองเห็นรอยไหม เนี่ยมันแหวกได้สองทาง ทางนี้ก็เหมือน เฮ้ยหลงหรือเปล่าเนี่ย เราหลงอุ้ยเราหลงมาเจอหน่อไม้นี่ ไม่ใช่นี่หน่อนี่ มันเริ่มโตละ
ทางแคบนะพี่นะ
ทางแคบ
เรากลับหลังดีกว่าไหมไปทางนู้น
มันจะหลงทางเลย
ใช่พี่
ยิ่งโอ้โหยิ่งมืดแบบมันยิ่งทำให้เราหลงนะพี่ เห็ดนี้กินได้นะเป็นเห็ดไม้
กินได้เหรอ
ใช่ เห็ดอะไรที่ขึ้นตรงไม้คือกินได้ อันนี้นำไปทำยาได้
พี่เราว่าเรา หาทางไปหา คนตัวนั้นดีกว่า
พี่ว่าเรา ลงทางแล้วอ่ะ
ใช่พี่
พี่ เราต้องลงทางแน่เลย
เราต้องกลับหลังก่อนไหม
ฮะ
เริ่มมืดแล้วด้วย
โห เริ่มมืดก็ยิ่งมีเสียงสัตว์เยอะมากมายเลยนะพี่ๆนะในป่าแห่งนี้เนี่ย โหยลงเหมือนวันนั้นเลยอะ หรือว่า
มาวันนี้ทีไรลุงตลอด
เราจะ มาแบบไม่ได้ขอเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ ยุงก็เยอะ ยุงกัด เหมือนข้างล่างจะมีทางนะพี่ลองไปไหม
พี่ว่าทางนี้ดีกว่าไหม
ไหนพี่ ทางนี้เลยพี่
ใช่ทางนี้หรือเปล่า
อ๋อ ลองไปได้ไหม
ลองไปดู เฮ้ย เสียงไม้อะไรอะ ได้กลิ่นไหม เหมือนกลิ่นเหม็นๆเลยนะเดวิดนะ
ใช่พี่
ได้กลิ่นเหมือนพี่ตอนแรกคิดว่าหนูได้กลิ่นคนเดียวนะ เฮ้ย เหมือนได้ยินเสียงคนเดินอะ แล้วก็
ระวังตัวด้วยนะ
เหมือนมีไม้ตกด้วยนะ จะไปทางนี้ดีไหมเนี่ย โอ้บรรยากาศก็ ยิ่งนานยิ่งหลอนนะพี่ๆนะบอกไว้เลย ยิ่งนานยิ่งหลอน
อันนี้ต้นมิ้วนะพี่นะ
ไหน
จะทำอะไรไม่ดีก็
ใช่นี่ต้นนิ้ว
จะต้องปีนต้นนี้
พวกที่เล่นชูนะพี่ๆนะ คนที่มีชู้หรือว่าอะไรพวกนี้ก็อาจจะได้ปีนนะพี่ๆ ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลนะ ว่าบางคนเนี่ยเขาก็ไม่เชื่อนะว่านรกมีจริงนะ เจอหน่อไม้อีกแล้วพี่ๆแต่ยังหน่อเล็กอยู่นะ
หน่อไม้ยังไม่ทันโตเลยตายแล้ว มันไม่ค่อยโดนน้ำไงพี่
ใช่ ใช่แล้ว ยัง
หินก้อนใหญ่เบ้อเร่อ
เนี่ยยิ่งเข้ามาทางเนี่ยมันก็ยิ่งแปลกๆนะ โหปวก โดนแคะไปแล้วนะ
โดนอะไรกินอะ
ใช่ เจออีกแล้ว ลายหน่อเลย นี่คืออะไรอะ ไม่รู้นะว่าเห็ดจะออกช่วงเดือนไหน เดวิดรู้ไหม
น่าจะอีกอ๋อวิธีลอยกระทงอะพี่
ลอยกระทงใช่ไหม
ใช่
ต้อง มานอนเพื่อเอาเห็ดแล้วมั้ง
ต้องหาให้เจอก่อน
ต้องหาให้เจอนะว่าอยู่ตรงไหนนะ
ใช่
หน่อไม้นี่ก็มีเยอะนะ ก็ถ้าถือกล้องแบบไม่นิ่งหรือว่า ยังไง ก็คอมเมนต์มาได้นะพี่ๆ จะด่าหรือว่าจะอะไรก็ได้หมดเลย เจออีกละอ่อนๆเลย ไม่ได้เข้าป่าหลายวันนะ
เหมือนมันจะมีทาง
เหมือนมันจะ
กว้างแล้วนะพี่นะเหมือนมันเริ่มสว่าง
นั่นน่ะ
มันคืออะไรพี่นั่นนะ
ไหน
พี่เห็นไหมสีขาว
เฮ้ย คืออะไรอะออกมาก่อนเดวิด มันคืออะไรไม่รู้อะพี่ๆสีขาวๆอะ คือ อยู่ฝั่งนู้นก็มืดด้วยเนาะ
เขา
หลอนมากๆเลยนะ
อยู่ที่เดียวด้วยนะพี่นะ
ใช่
น่ากลัว
น่ากลัวมากๆเลยนะ
พี่ลองส่องให้ทุกคนเห็นดิ
โอเคโอเค
ลมก็แรงนะพี่นะ
เนี่ย
แล้วมันคืออะไรเนี่ยพี่
ลมแรงมากๆเลยนะแป๊บนะ
อันนี้มันคืออะไร
แป๊บ นี่นะตอนนี้เริ่มมืดแล้วพี่ๆพระจันทร์เห็นไหมเห็นพระจันทร์ไหม เมื่อกี้ที่เดวิดถามคืออะไรใช่ไหม
นี่พี่
อ๋อปาล์มต้นปาล์ม
เอามาจากไหนเนี่ย
นี่ไงเขาน่าจะเอามาล่อสัตว์ เนี่ยใช่ปาล์มเนี่ยเอามาล่อสัตว์แล้วก็ต้นเนี่ยมันอบกันนานๆเนี่ยมันจะทำให้แบบเป็นปุ๋ยแล้วก็ยิ่งมีเมล็ดของมันเนี่ยมันจะทำให้
ใช่ไหม
ขึ้นเป็นต้นปาล์มได้ เนี่ยแหละ
เอากล้ามไหม
น้อง
เนี่ย
ลองเอากลับไหม
ไม่ต้องแล้วมั้ง
เอาไปปลูกก็ได้
4-5 ต้นนะพี่นะ
นะเผื่อมันอยู่ในป่าถ้ามันขึ้นใหญ่ขึ้นเนี่ยก็อาจจะเป็นอาหารของสัตว์ป่าได้นะพี่ๆ
แล้วก็ไป 2 3 4 5 6 7 ต้นพอ อันนี้สัตว์ไม่มากินแล้วนะพี่นะมันน่าจะเน่า
ใช่ น่าจะเน่าแล้ว กี่ตัวละ8เหรอ
ไม่รู้
เอาเลขคู่ไปเลย
เลข9เลยพี่9 ต้น
9 ต้นก็ได้
เอาของป้ากลับไปดีไหมเนี่ย
มันได้เพราะว่าเขา มาวางไว้ไง
เออ
ได้นะพี่ๆนะถ้าเป็นแบบนี้ แต่ว่าพวกกล้วยไม้เนี่ย น่าจะไม่ค่อยได้นะเพราะว่า
ใช่
พวกแบบว่า ป่าไม้เนี่ยแล้วก็ กฎหมายในไทยเนี่ยน่าจะผิดนะ แต่เราเนี่ยอยู่ในเขตป่าอยู่แล้วไง
ใช่พี่
เราอยู่ในป่านะพี่ๆบ้านเราเนี่ยก็อยู่ในป่าไม่ได้อยู่พวกในเมืองนะ นี่เนี่ยตรงนี้เนี่ย
ไปทางไหนดีพี่รอบนี้
แป๊บนึง
ฮะ
อยู่ตรงนี้สักพักนึง พี่ว่าบรรยากาศตรงนี้เนี่ยมันก็ดีนะแต่ว่ามันก็จะเริ่มมืดละ เนี่ยมีพระจันทร์ด้วยนะพี่ๆ พี่ๆ ก็ตอนนี้เนี่ยเราก็จะขอนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะเพราะว่าใช้เวลาในการเดินทางเนี่ยก็หลายกิโลนะพี่ๆเราก็เมื่อยขามากๆเลยก็ต้องขอนั่งพักสักแป๊บหนึ่งนะ จะบอกให้นะพี่ๆระหว่างทางเนี่ยที่เราเริ่มเข้ามาในเขตป่าเลยเนาะเดวิดเนาะ
ใช่พี่
มันก็มีเสียงสัตว์อะไรไม่รู้นะพี่ๆนะเดินตามเรามาตั้งแต่แบบว่า ต้นๆเลยนะ คือหนูแค่บอกให้พี่ๆฟังนะไม่ได้บรรยายนะพี่ๆนี่มันคือเรื่องจริงจากที่แบบ
แล้วเราเดินมาเนี่ยน่ากลัวด้วย
ใช่
มีเสียงอะไรหลายๆอย่าง
แบบ บางทีก็มีเสียงไม้ตกก็ถ้าใครคิดไม่ไกลก็ เป็นแนวแบบว่าคิดความคิดบวกไปนะพี่ๆนะแต่ว่าพวกหนูเนี่ยยิ่งอยู่นานๆเนี่ย ก็อาจจะมีความคิดที่ลบได้เพราะว่า มีเสียงไม้เนี่ยตกหลายรอบเลยแล้วก็เสียงเหมือนแบบมีคนย่องเดินอยู่ใกล้ๆนะพี่ๆนะ ก็มีความรู้สึกว่า หลอนมากๆเลยเนาะ
ลมกันแรงด้วยนะ
ใช่แล้ว ลมก็ แรงๆด้วยเมื่อกี้เนี่ยคือเราวิ่งหนีอะไรมาไม่รู้อยู่ดีๆลมก็แรงกระโชกเลยนะพี่ๆนะ กระโชกกระชากอะไรนั่นแหละก็พูด หนูอาจจะพูดไม่ถูกนะพี่ๆก็ต้องขอโทษในคำพูด บางอย่างที่พูดไม่ถูกนะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราจะขอปิดคลิปกันก่อนเนาะตอนนี้เนี่ยเพราะว่าเพื่อที่จะนั่งพักเนาะ โอเคพี่ๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเดิน ลงไปกันต่ออีกแล้วนะพี่ๆไม่รู้ว่าหลงทางหรือเปล่านะ ดูทรงน่าจะหลงทางเนาะ
ใช่พี่
เพราะว่า
มันไปทางไหนไม่รู้ มันอยู่ในวงกลมเนี้ย
โอเคพี่ๆเดี๋ยวจะเดินลงไปกันต่อเลยเนาะ